อุ้ย อันนี้ก็หนู อันนี้มาซื้อนานยังใช้ได้ปะ
ใช้ได้
หรอ อยากกลับไปซบถิ่น ที่ที่เดิมบ้านเรา
หนูไลฟ์สดยัง
ได้แล้วอ่ะ ตึงตึง สวัสดีครับ เห็นยังอ่ะ
หนูต้องกดตรงไหนอะ
ความเหงาแค่จางหาย
โอเค อืม
สวัสดี40คนครับ วันนี้มาบ้านอาม่าครับแล้วก็โดนบ่นด้วยฮะ โดนบ่นว่าดื้อ
หนูก็ถ่ายไปข้างหลังนะลูก
อยู่บ้านอาม่าไงอาน้อย
ฝั่งนี้
บ้านอาม่า
ไร่2 งาน5 ตาราง แต่ฝั่งนู้นอีก3 ไร่
เนี่ยเจ๊จุกเดิน
ครับ
ในนี่หน่อยดิ
ก็รวมกันยาวไป
เดินถือหนูหน่อย
6 ไร่กว่า
ไม่ดื้อดื้อหน่อย
พูดกับใคร
ครับ
ฮะ
แล้วก็ฝั่งนู้น
จริง
ฝั่งบ้านฝั่งนู้นก็3 ไร่
พูดกับใครอยู่
ไม่ฟังแล้ว
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
เดิน
อืม
ก็บ้านเรา
ตามนะมา
ฝั่งนู้นซื้อไร่ละ30,000สมัยก่อน
อาม่าหนูดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ดื้อปะ
ไม่ดื้อ
แม่
ไร่ละ120,000
ใคร
เนี่ยอยากได้คือผมอยากจะทำแนวพวก
เดี๋ยวงานวันที่เท่าไหร่นะครับ
ทำแบบดูปลูก
งานวันที่เท่าไหร่นะ
องุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็
งานที่มาเล่นอ่ะ
ข้างในจะทำกาแฟ
ป๊า
อะไรเงี้ยขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็กินเอง
งาน อาโรสวัสดีครับงานวันที่เท่าไหร่นะงานลิเก
20ที่เรามา
ที่จะมาเล่นที่ไหน
20 กุมภา
20 กุมภาพันธ์ครับ อาเจอนะฮะ นี่ครับ
โอ้ย
ต้องโชว์รอยสักโชว์รอยสักแล้ว ต้องโชว์รอยสัก
ใคร ของซันเหรอไม่เอาคนดูเยอะ
<laughs> ไม่เยอะมาร้อยเดียวเอง
คนดูเยอะไม่เอาอายเขา นี่ไปกินนั่งทับน้ำตุดเปียกไปแล้ว
แต่กลางวันน้ำมันเขียวสวย
ห้องครัว
กันดูห้องครัว
โอ่งใบนึง
ไป
เอาไปครัวครับ
ก็ที่เขียวแข็ง สมัยก่อน โอ่งที่เรียน
เดี๋ยววันที่อะไรนะเอา
20 20
20 กุมภาพันธ์นะครับใครมาที่นี่นะครับ มาที่นี่เลยเรามีข้าวเลี้ยงนะครับแล้วก็ อาจจะจัดหลายๆอย่างนะครับที่นี่เนี่ย
นี่ที่หนุ่มมาถ่ายรูปเนี่ย
แล้วก็ที่ทุกคนถามนะที่ผมถ่ายรูปผมถ่ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ เรือไง เรือของไอ้พม่า
เรือของ
บ้าน
พม่านะครับ
บ้านไม่ได้ปลูก
แล้วก็
แต่ซื้อที่
วันที่วัน meet and greet นะครับซันกับพี่ฟอร์มนะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับใครที่ไปเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็มาบ้านอาม่าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาม่ากับป๊าไปด้วยนะครับ ที่นี่สามารถถ่ายรูปได้นะ
ใช่
ใครมาถ่ายรูปได้เรามีเนี่ย เรามีเรือของพม่า
รวย
นะครับ
กูก็ถือ
สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะ แล้วก็โต๊ะอะไรนะโต๊ะกระจก
จริงๆมันจะมีเบาะถ้ากลางวันเขาจะเบาะนอนมานั่งเลยแต่กลางคืนนี่เป็ดบางทีมันขึ้นมา
อ๋อ
มันเลยก็เลยไม่ได้เอาขึ้น
อันนี้ผู้จัดการนะครับ
ผู้จัดการดับบี้
ผู้จัดการ
บอกม้าอย่าบ่นมาก
นอนมานั่งเลยแต่กลางคืนนี่เป็ดบางทีมันขึ้นมา
<laughs>
บ้านฝั่งนู้นห้องสวย
ห้องไหนนะ
สารเนี่ยตู้เซฟมาเนี่ยสารเนี่ยตะเวนนะอยู่ตู้เนี่ยเลยนี่เยอะเลย
บอกไปพวกอย่ามาขโมยไหม
เขาเก็บกุญแจ ไม่ได้นอนนะ
แล้วเราปิดเสียง
เบาเสียงมันสะท้อน
อืม
พี่สองเดี๋ยวนะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระจกไง
กระจกพิเศษปะ
อืมของเก่า
ของเก่าใช่ไหม
อืมสวย
กี่คนแล้วพี่
140
อันนี้
สวยไหมอันนี้เชิงเทียน อันนี้อาม่าซื้อมา
ที่สามารถถ้าใครมาดูลิเกซันมาที่ไหนนะมาถ่ายรูปได้นะ
เนี่ย ประตู
ถ่ายรูปได้เลย
ประตู
เนี่ยถ่ายรูปที่อันนี้ก็ได้นะแบบใส่ชุดไทยอะ ใส่ชุดไทยก็ได้ อะไรประมาณนี้ แล้วเรามีข้างหน้าด้วย อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ได้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเตียงนอน
นี่ถ้าหนูเล่นลิเกก็เอาขึ้นบนโรงลิเกได้
อืม
นะ ได้นะ เนี่ยมันได้เหมือนกันปะ
เออได้ได้
ได้นะ ลิเกได้แล้วนะไม่เหมือนใครด้วย
ใช่เตียงนอนเนี่ย
จริงๆนะเนี่ย
ร้านเตียงนอนนะ
ก็ใช่ไงเล่นลิเกอ่ะฉากแบบท้องพระโรงไม่ใช่ท้องพระโรงท้องแบบ
เตียงยีราฟมัน
ชาวแบบชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
300,000
อะไรอย่างเงี้ย เก๋นะ
อืม
ไหนพี่ดองนี่ดิ รอเรือดิ
ไม่เอา
รอเรือ
ไม่เอา
คนนี้ถึงลิ้นสั้นนะแต่เดี๋ยวดูฟังก่อน พูดคำว่า รักดิ
ไม่เอา
พูดหน่อย รัก
รักใคร
ไม่พูดว่า รัก
ถ่ายสวยๆกัน
พูดดิ รัก พูดดิรัก
ไม่เอา
รัก
แกพูดแทนฉันแล้ว
สันถ่ายเลยนั่นน่ะถ่าย สวย
ไม่ใช่ของมานี่กันได้ มา ถ่ายรูปได้แต่ต้องมาวันงานลิเก
สันชวนแม่มาด้วย
ใช่ก็ชวนหลายๆท่านครับชวนทุกคนแหละ
บ้านพ่อแม่บุญธรรมน้องซันฮะ
ครับมาแล้วมาที่นี่
นี่นะเนี่ย
นี่อะไรนะนี่เรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไรนะ
หินอ่อน
รู้แล้วเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
โอ่ง
โถ
เออคนโท
คอนโทใช่ไหมแม่
เรียกว่า
โอ่งหินไอหินอ่อนไง
โอ้
หนักมาก
คือถ้าทำแต่งมาก็ต้องชดใช้ตลอดชีวิตอะ ใช่แหละ นะครับไอ้อีกเที่ยหนึ่งก่อนจะพาไปดูหมา อะไรอีกเที่ยหนึ่ง
อะไร
ไอ้นี่เราเป็นนางเอกใช่ไหม ถ้านางเอกเคยค้างบอกว่าเธอบอกรักฉันหน่อยสิ
เออ
รักไหนพูดดิ
อยากร้องอย่าโดนตีนะ
ไม่ อ้าว ฉากไม่เกย์ต้องบอกรักยังไม่ได้บอกว่ารัก
สาวสุโขทัยอ้วนจัง
ไม่เปิดแอร์เนี่ย
ร้องแม่ไม่ได้นะโดนตีนะ
ได้ก็เดี๋ยวไป
ฮะ
รัก
ชอบล้อเขา
ชอบเล่นเขาเล่นชอบเล่น
ชอบของเก่า
รัก
ชอบ
เดี๋ยวดูในพี่ไม่โดนตีนะจ๊ะบอกเลยนะ
อย่างนี้ เป็นแสน
โดนทุบแล้วนะจ๊ะ
ไปดูนี่ครับดูนี่ อันนี้อะไรนะคะ
ดินเหนียว
ลายอยู่
เป็นแสนนะ
เป็นแสนนะ
เดี๋ยวนี้เขาดังมากเลย
นี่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 
แสนนึงไม่อยู่หรอกตัวเนี้ย
นี่พ่อบุญธรรมอยู่นี่หน้าพ่อบุญธรรมนี่นี่
อันนี้คุณพ่อบุญธรรม
ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้คุณพ่อบุญธรรม
ไม่เขาฝากลายนี่มาด้วยลายนี่ลายอะไร
ถ่ายถ่าย
ผมไม่มีสั่งมาแล้ว สั่งมาแล้ว
อันนี้คุณพ่อบุญธรรมน้องซัน
เนี่ยดูจี้ให้เห็นชัด
อันนี้เป็นของอาจารย์นครปั้นนะครับเป็นช่างปั้นที่มีชื่อเสียง
เสียงมันสะท้อน
มาก เพราะเขาปั้นขึ้นโต๊ะเสวย ของรัชกาลที่ 9
แล้วป้าไปรับอีกทีหนึ่ง
ไม่ละตอนนั้นไม่มีตังค์ถอดทองในข้อมือเนี่ยขายแล้วก็ซื้อมา
ๆอือหือ
จริงๆ
อันนั้นน่ะ190,000
อือหือ
ก็ดีสัก200,000
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ววันนั้นไปเจอเขาที่ถนนคนเดินเชียงใหม่
โอ้ยเดี๋ยวนี้ราคาแพงมากเลย
เขาบอกว่าราคานี้ไม่ได้แล้วเขาบอก
อืม
แล้วก็คิวยาวด้วย
ใครรู้จักด้วยเนี่ย
อันนี้นาคสู้กับคุด
เจ๊ดอบดอกไม้สดเหมือนกันนะ
รถมันสวย
อันนี้ก็มีอันนี้ครุฑ
รถ
มีคนคอมเมนต์
ทำไมวะ
เดี๋ยวพี่ไอ้ทำอะไรทีนี้เฮ้ย
ผ่านถนน
ไม่ต้อง
รูปในหลวงสวย
อันนี้ก็ อันนี้7-8 หมื่น
มีรูปวาด
อันนี้ก็ ไม่รู้ที่
อันนี้รู้แค่นี้
อันนี้รู้ซื้อไปเชียงใหม่
สมัยนั้นซื้อมาประมาณ120,000แต่มันมีตู้เลยนะ
มีตู้ครอบแล้วตู้ออก
อันนั้นมันไม่เกี่ยวกับนั้นไม่เกี่ยวกับนี้
นี่ดูงานนะ
มีตู้ครอบแล้วเอาน้ำใส่ไว้ข้างบนได้จาน
แต่เรา แต่เรา
ใช่หรอ
แล้วก็
เออใช่
ใช่แล้วก็ไฟมันก็จะส่ง
แต่ทีนี้แบบว่าเราเอาตู้ออกเนี่ยมัน
มันเลอะเทอะไม่คิดตะไคร่ไง
มัน
รูปนี้หน้าไปใส่กรอบขยายใส่กรอบนะน่ารักนี่
อะไรนะ
ขยายใส่กรอบน่ารักนี่
ไหน
มันจะมีน้ำใส่ลงบนจานแล้วก็น้ำมันก็จะกระเพื่อมใช่ปะไฟมันก็จะส่งมันก็จะเหมือนแบบอยู่ใต้
ใช่ นี่ไงน่ารัก
อ๋อ
น้ำ
ดี
เดี๋ยวสั่ง
ในป่าหิมพานต์อะไรอย่างเงี้ย
อาม่าก็เนี่ย
ร้านได้
เนี่ย
ร้อนนั่นแหละเนี่ย
เนี่ย
ไป
นางให้บ้านใหญ่ๆอ่ะแล้ว
โอ้อยู่บ้านก็ร้อนนั่นนะ
ไอ้
ไปดูหมาได้ป่ะ
บ้านใหญ่ๆ จะไปไว้ในห้อง
เออไป
เออเราถ่ายทำ
ไปอีกหลังใช่ไหม
เวลาถ่ายทำจะได้นั่ง
ใช่ แม่สมจริง
อันนี้เจ๊กิฟ
ยกให้
เจกีตัดชุดค่ะอันนี้จะตัดชุดลิเก
หยิบไปเพิ่มเลย
แต่ใครอยากตัดชุดลิเก
บอกเจได้ค่ะ
จะบอกว่ารีบไปก็คือนี้แล้วเนี่ย
รู้จักเจ๊บัตรเปล่าอันนี้เจ๊กิฟตัดชุดลิเกครับ เช็คลายฉลุลายอะไรได้หมดผมตัดก็เจ๊บัตรก็ตัดแหละแล้วก็
อันนี้มันจริงๆมันโคมไฟนะ
อ๋อ
แต่ทีนี้มันนกอ่ะ
ตัดหลากหลายอะ
นกพิราบ
แต่คนนี้ก็ล่าสุดก็ตัดให้
นกจอกมั่งอะไรเขาก็เลยคุมไว้
ชุดสีขาว
เออเห็นไหม
แล้วพอเขาตัดให้ตัวเองแล้วเขาไปตัดให้ลิเก
พอถึงปีก็พอถึงจัดงานหรืออะไรก็ถอดออก
เออโอเครู้เรื่องค่ะ
นกมันชอบมา ต้นไม้เยอะแยะไม่ไปอยู่
ใช่
มีบรรยากาศบ้านรอบ
จริงๆประตูนี้มันทะลุจากห้องครัวได้
อืม
ตรงนี้แต่ผม
ปิดไฟในห้องครัวยัง
มันล็อกไว้ปิดหมดแล้วมันล็อกไว้ มันทะลุได้
แล้วหมาอยู่ไหน
แต่มันปิดล็อกไปแล้วอะ
อยาก
ล็อกหนักเองมันทะลุได้
ไป พ บดิน
เดี๋ยวพาไปดูหมานะจ๊ะ
ร้อนตรงนี้
เมืองบ้านเรา
ไม่มีครับเราไว้เผื่อซักล้าง
อยู่เมืองพวกเรา
ซักผ้าอะไรนี่ไงเราก็ทำไว้
ความเหงา ได้จางหาย แต่มันเห่านะ ตัวเล็กเชื่อนะ
อะไรไม่รู้วะ
นี่มันถึงว่าเล่นอยู่ตรงนั้นนะ
ไอหมาตัวเล็กเชื่อนะ
ต่อแถวปูนนอนด้วยกัน
หมาตัวเล็กชื่ออะไรยะ
ปอมปอม
ข้าวแช่
เข้าใจอยากให้ทุกคน มาดูลิเกนะที่เดี๋ยวซันแมลงที่บ้านอาม่านี่แหละ ก็มาถ่ายรูปกันได้วันนี้มา
พ่อพระเอกพาทัวร์
เขาว่าไงบ้าง
กลางวันจะสวยกว่านี้นะคะบ้านอาม่าเนี่ย มีคนมีต้องมี FC อาม่าแน่เลย
คืออาม่าไม่ใช่ใครอ่ะคนที่ออกข่าวเจ้าไข่อ่ะที่ถูกก็ไร
อันนี้ FC อะ
ถูกเป็นร้านเนี่ยค่ะอาม่านี่คือเจ้าของบ้านที่ออกข่าวเจ้าไข่
ถูกหวย
เอาเขาบอกเหรอ
เนี่ยกลางวันจะสวยกว่านี้นะบ้านอาม่า
ใช่
อืม
เขาบอกว่าคนที่เคยดูข่าวนี่เนี่ยคนนี้ที่ถูกค่ะแต่เขาเผยตัวไม่ได้นั่นเอง
นี่แหละคนนี้เนี่ยที่ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ 2 งวดติด
สองฉบับแล้ว
งวดนี้ก็เลยไม่ให้
วันนี้เขาก็ถูก
ปิด เขากลัวเจ้าไล่ค่ะ
หัวเจ้ายิงหัว
วันนี้ก็ถูกเป็นล้าน2 ล้านด้วย
แต่นี่มันเห่าอ่ะ
มูหลาน มูหลานนี่เร็วลูกมา
หมาต้องนอนแอร์ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
เลย นี่มาแล้วเห็นไหม
มาลูกมาหมูหลาน พี่เปา จับเลยไปกัดหรอกหมูหลานขี้เล่น
กลัวอยู่ได้มาตัวเองแท้
อืม
ขาซื้อมาเท่าไหร่
200,000
250,000
อืม เนี่ย
นะน่ารัก
ดู
ยังไงล่ะ
ไม่คือซื้อชีวิตผมได้อะ
สอง
<laughs>
เฮ้ยอันนี้พูดเล่นเลย
ไม่เลย
ไม่จริงแล้วอะถ้าคนไม่รักหมาจริงไม่ซื้อนะ
ไม่ซื้อ
ใช่
นะ
ไลฟ์สดยังมีคน
เพราะแพงมากเลยอะ
เย็นดีวะข้างใน
เอามาไม่เย็นคนอยู่
ไปนั่งเก้าอี้เปียกตูดไปแล้ว
ยังชื่นใจ โอ้ย
มาแมว
พี่เปาพี่เปา
เป็นห้องเลี้ยงหมา
มานี่มานี่
บัลลังก์หมานั่งเนี่ยฮะ
มานี่มานี่
มีดอกทองนั่งอยู่
เอาเหรอ
ไม่เอาอย่าตีกันพี่
นี่ห้องเลี้ยงหมาน้องซันนะครับ
ไม่คนจะเกลียดอะไรของมาก
วันนี้จะมาถ่ายไอ้อะไรนะ บุกอะไรนะทัน
ไม่ใช่นี่ว่าจะมาวันลงลิเกไม่ว่า ถ่ายอาม่าเนี่ยถ่ายเรื่องหวยเรื่องอะไรอาม่าวันนี้หวยออกอะไรบอกทุกคนครับ ที่ถูกหวยกันนะอาม่าวันนี้หวยออกอะไรเอา
ยังไม่ได้เลย
ขอตัวหนึ่งก่อน ขอตัวหนึ่ง
สาม
มีสามวันนี้นะ
อืม
103รอเลยจ้า
สามวันนี้
อันนี้อีกหลังจะสวยกว่านี้อีกนะ
ไอตัวไหนที่ตัวเก่าที่หนูชอบ
นู่นไง
หรอไปด้วยนะ
รู้ถ่ายตัวนี้กันแล้วนะ
อังเปา
เป่าเป่าไม่เป่า
อังเปา
ชัดไหม มืดหน่อย
เออเดี๋ยว
อืม
อังเปา
อืม
เราเอาเปาให้หน่อย
ฮะ
อังเปามานี่เร็ว อังเปา
คนไหนที่ไม่เห็นความสำคัญเราก็จะไม่ต้องคบถูกต้องไหม
เออ
สวย ทางแม่กูอะ
จริงไหม
โอ้ค่ะ
อืม
มานี่เร็วนี่ดูอังเปา
คนไหนเขายังไม่ เห็นความสำคัญเราเราจะคบ
หันมาอีกหมาหายซันขโมยบอกกับใครไม่รู้
ไม่จริงแล้วอ่ะคือปลอกปลอกอะไรก่อนพอหลังร้านเสร็จก็รักเลยกลับบ้าน
เขา
แล้วนี่หนูว่าจะมาถ่ายให้ทำแล้วอะไรกันอะไรนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม อ๋อ
ไม่ค่อยว่า ความเหงา เปานี่ มานี่มา
มูหลาน
มูหลานขึ้นมา มูหลานขึ้นมานี่เร็ว
มึงอุ้มมันสิมันโดดไม่ได้หรอก
เหมือนมันยังเล็กอยู่อ่ะ
เขาแช่
วัน meeting อ่ะมีใครไปบ้างครับวันที่ ผมอยากแบบได้รายชื่อนะยังไงก็ฝากบอกกับแอดมินมาให้ด้วย
นี่ผมไว้สำหรับให้มันนอนเยี่ยวนะผ้าห่มผืนเนี่ย
ดีทุกคนด้วยนะครับ ความเหงาไม่เคย
300กว่าไร่แล้วอะมา
ดังใหญ่แล้วมาก
350 ไร่แล้ว
เดี๋ยวจะดังใหญ่แล้วมาก
ระวังหักนะพี่ จริงตัวนั้นมันหักง่าย ต้องเสียสละให้จริงๆสวัสดีพี่พงษ์ด้วยครับ พี่พงษ์จักรพงศ์ครับอาม่านักร้อง
อยู่นู่น
ใครอ่ะ
ราชภัฏ
พี่โลก
เขาเป็นแฝดกันนะ
หรอ หรอ
ใช่พี่พงษ์พี่ฟัน พี่พงษ์ผมอยู่เนี่ย
กำแพงเพชร
อยู่กำแพงเพชรครับ พี่ ผมเป็นกำลังใจพี่นะ เป็นกำลังใจให้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ พี่พงษ์พี่กับพี่พันธ์ก็มาร้องเพลงได้ อะไรนะ ในงาน
มาฟรี
เอาฟิล มาลายเกินค่าตัว มาเที่ยวพิษโลกเลยเชียว พิษโลกมีอะไรดีเลยเชียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า กัด เดี๋ยวหนูเลยเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนพี่ถ้าไม่ดึกนะ พี่พงษ์ ตอนนี้เขาขายนี่ด้วยขาย ไอ้น้ำพริก ใช่กับพี่พันธุ์
แกล้งมัน
เฮ้อ
แกล้งมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่ากัดลูก
ขึ้นตักเนี่ยขึ้นตักเนี่ย เออขึ้นตักนะ เออเอาลองไม้ด้วย
ผมอยากรู้ความจริงอะ หมากับซันใครหล่อกว่าครับ
หมา
ไม่ถามคนนี้
เราเมนก่อนกันนะ
หมากับซันอันไหนหล่อกว่า
หมา
อ่ะ
อีเพียวเราบอกได้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเยี่ยม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ่ายรูปเลย
ไม่
ญี่ปุ่น ถ่ายรูป น้องโผล่แค่
แล้วขนเขาเต็มเลยเต็มตัวเลย ซันชื่นใจแล้วออกไปชื่นใจแล้ว
น้องซันน่ารักพี่บาสพี่บาส
แกะเหมือนแมวอ่ะ เนาะ
วัน แล้วก็เดี๋ยวเจอผมวันที่
เหมือนแมวอ่ะ
ตอบยากเลยอะไม่น่าถามคำนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกับซันวันที่ 9งาน meeting นะครับคบกับหมาจะไปเปรียบกันได้ยังไงก็หลอกอ่ะหมาอยู่ละเออหมาอยู่แล้วมาน่ารักคนน่าหล่อ มันเปรียบกันไม่ได้หรอกลูก ครับแม่
ยาว
<laughs> จริงจังไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปกติแล้วหมาตอนไอ้นี่ไม่ขี้เล่นนะแต่ตัวนี้ขี้เล่น นี่ใกล้เจอกันครับพี่เบ้นเจอกัน ไม่เห็นหน้าหมาเห็นแต่หน้าซัน ดีนะไม่เห็นหน้าหมาซันเลยลูก จะให้ตอบจริงเหรอแน่ใจว่าจะรับได้
โอ้โห มาลูก จ้า เนี่ย
ครับทุกคนครับก็
อืม
ซันอยากฝากทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันวันที่ 9นะครับ
เดี๋ยว เยอะ
วันที่9งาน Meet and Greet ซันกับพี่ฟอร์มใครที่ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเนาะ
ได้ได้การนะ
เดี๋ยวก็
ไง
มา หน้าเฟซกันได้เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวมีอาจจะไลฟ์สดให้ดูทางยงข้าวครับแล้วก็
ได้ เดี๋ยว เสร็จธุระก่อนนะ
วันที่ 10 งานลิเกเพิ่งเข้านะครับงานลิเกเพิ่งเข้านะก็น่าจะที่นครนายกครับ ใช่ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับวันนี้ผมมาเที่ยวบ้านอาม่าที่ ผมรักเคารพนั่นแหละมันป้ากับอาม่าที่ผมรักที่ผมเคยบอกอยู่แหละ ผมเคยลงรูปเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ที่ผมมานี่นะครับ ใช่ใช่เป็นพ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมแหละ น่ารัก มาถ่ายรูปได้เลยครับที่นี่สุดยอดจริงๆ กันนะสวัสดีพี่ทุกๆคนด้วย เดี๋ยวเจอนะครับประมาณ
ทำไมพี่มาทำไมลูกเป็นไรอ่ะ
วันที่ 9แหละแล้วก็วันที่10และด่วนกำแพงเพชรเดี๋ยวถ้ามาอีกเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะครับ
พี่มาทำอะไรลูกพี่มาทำไม
มีใครจะ อะไรไหม เนี่ยทุกคนดูนะคือหมาตัวเนี้ย หมาจะเหมือนคนเลยคืออีกตัวหนึ่งอะถ้าเป็นแฝดอะอีกตัวหนึ่งจะขี้เล่น ฉันอายเป็นโรคซึมเหล้า
นี่ตอนนี้หมาก็ชอบไป
แต่ดีหมาพวกนี้ไม่มีเห็บ นะ มีเห็บได้ไงอยู่ อยากเล่นในเกมน้องซันจัง ไม่ว่างพอดีเลยหยอกหยอกหยอก หยอกทำไม
ปิดเลย
บอกพี่กันหน่อยว่านะ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันฮะเดี๋ยวไว้ถ้าผมไลฟ์สดก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ยังไงก็เจอวันที่9นี้แล้วกันนะครับอันไม่อันกรีดเจอกันครับ ไปแล้วนะ